หวัดดีครับ เราอยู่กันร้านหอยเติบตรงลาดควนต่อนะครับ อะไรหอยครับตัวเป่งๆครับ มากันที่เมนูแรกเลยนะครับ นี่ครับ
หอยนางรมครับ ร้านหอยเติบ สูดเข้าไปเลยนะครับ
เต็มปากเต็มคำครับ ตัวใหญ่ๆมาที่เมนูที่สองนะครับ ที่ผมสั่งมา แซลมอนดองกุ้งดองนะครับ จานนี้ร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับมีเครื่องเคียงมาให้เรียบร้อยนะครับ หมับเข้าไปนะครับ ร้อยครับได้แรงครับ เมนูที่สามครับยำรวมมิตร มียัดมีแซลมอนมีวุ้นเส้นหลายอย่างครับ ใส่รวมกันมา รสชาติดีครับ มากันเยอะๆนะครับร้านหอยเติบ